แคนวานะคะอ่ะก็ Canva เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ฟรีแล้วก็อยู่บนเว็บเบราว์เซอร์ก็สามารถใช้งานได้ก็คือคุณมีแค่อินเทอร์เน็ตคุณก็ใช้งานได้นะคะ หรือว่าคุณจะดาวน์โหลดผ่าน แอปเข้ามาเอาไว้บนโทรศัพท์ของคุณก็ได้ใช่ไหมเอ่ยหลายคนอาจจะรู้จักเบื้องต้นแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงหนังสือที่เราจะมาออกแบบกันดีกว่าเนาะด้วยความว่าหนังสือเนี้ยมันเป็นหนังสือสำหรับเด็กนะคะ ดังนั้นเนี่ยเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ที่อยู่ด้านในเนี่ยมันไม่ได้ยากมากนะคะ อาจจะใช้ภาษาอังกฤษแค่เบื้องต้นนะคะ แค่ให้ถูกหลักไวยากรณ์นะคะ อาจจะเป็นคำพูดหรือว่าคำถามหรือว่าอาจจะเป็นเนื้อเรื่องนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเป็น basic เลยเท่านั้นนะคะ basic เลยเนาะแต่ก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของ การ ใช้คำพูดให้ถูกหลักไวยากรณ์นะ เพราะว่าอาจจะต้องมีการ ไม่ใช่อาจจะต้องมีการก็คือสิ่งเนี้ยเอาไปใช้จริง เอาไปนำให้เด็กๆอ่านจริง ๆ หรือว่าผู้ปกครองอ่าน ให้เด็กๆจริงๆเนาะดังนั้นเนี่ยก็เป็น basic นะคะภาษาอังกฤษแต่ต้องเป็น basic ที่ถูกต้องนั่นเองเนาะก็ไม่ได้ยากนะ Google ก็ช่วยคุณได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นหนังสือเรียนหรือว่าหนังสือสำหรับเด็กๆเนาะคุณก็อาจสามารถหามาเป็นไอเดียได้นะคะ แล้วก็อาจจะใช้ ฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่าอาจจะใช้คนที่เขามีความรู้ความสามารถในการแบบตรวจสอบนะคะ ในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้เนาะ อันดับแรกก็เหมือนเดิมนะที่บอกว่าคุณมีเนื้อเรื่องเสร็จแล้ว แล้วก็คุณเอามาตกแต่งแบบนี้แล้วก็ใช้ไอเดียเพิ่มเติม แล้วก็คิดว่าคนใช้เนี่ยคือใคร เดี๋ยวเรามาดูตัว AI กันบ้างนะคะอ่ะอย่างตัวเนี้ยทุกคนก็ทำให้ครบทั้ง 26 ตัวนะคะไปประมาณหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือเล่มเล็ก ๆ บางๆแหละ แต่ว่าก็คือพร้อมใช้แบบเอาไปทำแบบ พร้อมใช้ยังไงอะพร้อมขายได้เลย เพราะว่าหนังสือเล่มบางๆมันเหมาะแก่การพกพาเอาไปไหนมาไหนถูกต้องไหมเอ่ยนะ ก็เดี๋ยวอาจจะเพิ่มในส่วนของสีสันนะคะ การลงสีเพิ่มนู่นนี่นั่นเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ เดี๋ยวพิมพ์จะเอาไปทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปลงให้กับสมาชิกด้วยนะอ่ะต่อไปนะคะ ไปต่อ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตัวของ AI บ้าง เราจะใช้ AI ใน Canva เนาะหาสิ่งนี้ให้เรา เพราะว่าเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วว่าพิมก็จะเอานั่นเอานี่มาแปะนู่นนี่นั่นใช่ไหมเอ่ยอ่ะ เดี๋ยวลองมาดู AI ใน Canva บ้าง อันนี้ก็อาจจะต้องขอโทษสำหรับ Creator ทุกๆท่านด้วยนะคะ <laughs> ที่ลงขายผลงานใน Canva เนาะ เพราะว่าใน Canva เองเนี่ยเขาก็มี AI ที่สามารถ นำรูปภาพนะคะที่ AI create และออกแบบให้เราเนี่ยมาใช้งานในผลงานในธุรกิจของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น POD นะคะ KDP นะคะ แล้วก็รวมไปถึงการใช้ลายเส้นในเชิงธุรกิจนะคะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันละกัน ตอนแรกเนี่ยพิมก็แอบคิดนะว่าแบบเฮ้ยในนี้เนี่ยมันคือการเอาภาพที่มีอยู่ใน Canva นะคะ แล้วก็ หาภาพที่มีอยู่ใน Canva อะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนแรกก็แอบคิดแบบนั้นว่าเออมันคือภาพที่มีอยู่ใน Canva ใช่ไหมแล้วก็แบบเออ element คนนู้นคนนี้แล้วก็เอามารวมกันแล้วมาโชว์เราให้เราแบบ keyword หาได้ง่ายขึ้นใช่ไหมแต่มาถึงบางอ้อแล้วก็ทั้งหมดนั้นนะคะไม่ใช่ผลงานของ creator เลยนะคะทั้งหมดนั้นที่เอามาโชว์คือผลงานของ AI ทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่ามันก็มีความจำกัดนะหาใน Canva กับไปหาใน AI ที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์ของ AI เลยอะอันนั้นนะมันจะเฉียบกว่ามันจะอีกเลเวลหนึ่งนะคะแต่ว่าในของ Canva เองก็พอใช้ได้นะแต่ถ้าถามว่าพิมพ์แบบเอาแบบชอบแล้วเอาไปใช้จริงๆเนี่ยพิมก็อาจจะยังคิดว่าพิมก็ยังคิดว่ามันอาจจะต้องแบบยังไงอะอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงบางอันก็ได้บางอันก็ไม่ได้อะเออนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นเว็บไซต์ของ AI เลยจริงๆแบบนั้นนะมันเฉียบกว่านะคะแต่ว่าเราลองมาใช้กันแล้วกันนะถ้าเกิดใครหาไม่เจอนะมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้มันจะเขียนชื่อคำว่า Apps นะคะอ่ะก็กดเข้ามามันจะขึ้นเป็นรูปม่วงๆแบบนี้แหละมันจะขึ้นว่า text and image text to image นะคะก็คือเขียนแล้วก็ image เข้าไปในเนื่องด้วยว่านะคะเนื่องด้วยว่าเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็น AI ดังนั้นเนี่ยเวลาเราคุยกับเขาอะให้จินตนาการว่าเรากำลังสั่งงานใครสักคนหนึ่งอยู่นี่นะคะเหมือนเราจะไปจ้างเขาทำอะไรอะเราก็บอกเขาเลยว่าอยากได้อะไรสีสันเป็นยังไงคอนเซ็ปต์อะไรยังไง blah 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 นะคะไม่ใช่อาจจะแบบสีเขียวแดงคือมันต้องพูดเป็นภาษาคนเลยเออแบบเหมือนสื่อสารกันแบบอยากได้อะไรยังไงคือเป็นคอนเซ็ปต์มาเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาลองดูนะว่าเราขี้เกียจแหละขี้เกียจนะคะขี้เกียจแล้วนะคะเราก็โยนเนื้อเรื่องลงไปเลยแล้วกันค่ะโยนเนื้อเรื่องลงไปว่าเจ้าตัวเนี้ยจะ create ให้เราได้ดีแค่ไหนนะพิมก็โยนตอนหนังสือไปสักตอนหนึ่งนะคะแล้วให้ Canva create ดูเอ้ย Canva เอ้ยตัว AI ตัวนี้ create ดูนะว่านางจะ create ได้ดีแค่ไหนนะมาลองดูนะคะอันนี้ก็คือโยนตอนหนึ่งของหน้าหนึ่งไปเลยนะคะเราก็ลองแบบ generate ดูนะคะว่าได้หรือไม่ได้มาลุ้นกัน Elephant มาแล้วค่ะเรียบร้อยนะคะ พิมพ์โยนไปทั้งตอนเลยนะคะ ก็คือสมมุติว่าคุณมีตอนหนังสือสักตอนหนึ่งตอนเด็กชายคนนี้ไปตกปลาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็จะมีฉากมีรูปภาพมีอะไรมาให้ครบเลยเห็นไหมนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวเราไปดูคอนเซ็ปต์ของอันนี้ก็คือเขาบอกว่าน้องช้างตัวนี้นะคะ นางไปเล่นอะไรของนางเนี่ยใกล้กับทะเลสาบนี่เห็นไหมมันก็ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์คำว่าอ้อเดี๋ยวเราลองพิมพ์แบบเดี๋ยวเราเอามาสักอันหนึ่งละกันนะเอาเป็นอันแบบ อันนี้ละกันนะคะ แต่ว่ามันก็จะต่างจากภาพข้างบนนะเป็นภาพรูปภาพไปเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองหาคำว่า ลองหาเป็นรูปภาพใน Element ดูแล้วมาเปรียบเทียบกันเนาะ โอเคเราก็แบบว่าเป็นelephant เนาะ เราจะใช้คำว่าแบบ push ไปเลยเนาะถ้าเกิดว่าแบบในแบบ การใช้ตัว research หา keyword ใน Canva เนาะ อ่ะนะทุกคนมันก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ แต่เหมือนนางจะรู้แหละว่าเราไม่อยากได้รูปภาพนะเราสงสัยว่าเขาไม่ค่อยส่งรูปภาพแบบช้างอยู่ในน้ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็จะได้เป็นภาพกราฟิกแบบ ซึ่งมันไม่มีช้าง <laughs> บางทีมีแต่น้ำแต่ไม่มีช้าง ซึ่งบางทีมีแต่ช้างแต่ไม่มีน้ำนะคะ อ่ะแล้วลองแบบวิ อ่ะลองเขียนเป็นภาษามนุษย์สิ ก็มีแต่ช้างแล้วไม่มีน้ำนะคะอ่ะสรุปว่าสำหรับคนขี้เกียจนะคะสายขี้เกียจแล้วก็สายที่เป็นแบบว่า พร้อมใช้นะคะ AI นะคะสามารถทำทุกอย่างให้เราได้เร็วขึ้นนะคะสามารถที่จะทำให้คนขี้เกียจเนี่ย <laughs> สามารถที่จะทำงานได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้บอกว่าขี้เกียจหรอกอาจจะเป็นแบบสายที่แบบว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาเยอะนะคะแล้วก็คิดว่าการใช้งานอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้แบบยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยก็ Canva ก็สำหรับคนที่ไม่มีเวลาแล้วก็อยากได้อะไรเร็วๆเนาะก็ ดีนะคะดีไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามา start again เนาะเราลองมาดูตรงนี้เขาบอกว่าเหมือนเป็นพวก inspiration หรือพวกไอเดียต่างๆเนาะซึ่งตรงเนี้ยเขาก็จะมีแบบ เป็นตัวอย่างให้เราเดี๋ยวเราลองดูตรงนี้ก็แล้วกันนะเป็นแบบ ป่าไม้ในโลกแห่งอนาคตอะไรประมาณนี้ลองดู ซึ่งเป็น keyword ที่เขามีมาให้อยู่แล้วซึ่งเราสามารถเขียน keyword ตามนั้นได้อย่างที่พิมพ์บอกว่าถ้าเกิดอยากให้เร็วแบบพิมพ์เนาะก็ใช้ story ทั้ง story แล้วเขียนลงไปเลยนะคะเหมือนเราแบบ แจกแจงว่าเราอยากได้อะไรอยู่ตรงไหนนะคะอยากได้ช้างอยู่ในแม่น้ำกำลังเตะบอลอยู่อะไรเงี้ยคือเขียนลงไปเลยเขาก็จะ generate ออกมาเป็นช้างอยู่ในน้ำเตะบอลอยู่อะไรเงี้ยนึกออกไหมซึ่งคุณไม่ต้องหาอะไรมาแปะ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 แล้วเขาทำให้คุณ สุดยอดมากนะคะแล้วก็ยังว่าแหละ <laughs> เมื่อกี้เราออกแบบเป็นอะไรออกแบบเป็นงานวาดใช่ไหม <laughs> เราก็ได้มาเป็นงานภาพนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบตลกอ่ะมันจะมีแบบอะไรก็ไม่รู้ตลกตลกแบบเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกไงอ่ะ มันจะไม่สมบูรณ์อ่ะทุกคนมันจะดูตลกบางทีแบบแขนก็แบบอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบางอย่างที่มันแบบไม่สมบูรณ์อ่ะ ถ้าเกิดเราใช้แบบงานวาดงานที่มันละเอียดเพื่อที่จะเอาไปใช้งานพวกอะไรอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยถ้ามือมันไม่นิ้วมันหายไปนิ้วนึงอย่างเงี้ยเออมันก็แปลกใช่ไหมแต่มันเกิดขึ้นได้กับ AI บางทีอาจจะแบบไปไปมาๆสวยหมดนะแต่ถ้ามาดูองค์ประกอบเล็กๆอ่ะมันจะมีบางอย่างที่แบบตลกอะไรอย่างเงี้ยนิ้วมือหรือว่าแขนหรือองค์ประกอบการวางท่าทางมันจะแปลกๆอยู่นะแต่ว่าถ้าเอาไปใช้แบบงานตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะได้อยู่นะเออนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูเป็นภาพ Art Concept นะคะเดี๋ยวเราลองดูเขาอีกรอบแต่เราอยากได้เป็น Art Concept อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะเราลองได้เป็น draw ลองดูสิเรากดจะได้ไหมเราไม่อยากได้รูปภาพอ่ะอ่ะมาแล้วนะคะ เมื่อกี้นะพิมก็ไปกดด้านล่างนะแล้วพิมก็บอกว่าฉันอยากได้ภาพที่เป็นภาพวาดนะคะอ่ะเป็นภาพช้างใน story เดิมนะคะ นางเล่นน้ำอยู่ตรงทะเลสาบนะคะอ่ะเนี่ยโอ้สุดยอดอันนี้ได้ได้อันนี้ซื้ออันนี้ซื้ออันนี้ซื้อนะคะ อันนี้พิมพ์ซื้อนะ โอเค ซื้อแล้วซื้อแล้วโอเคนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะตัวเนี้ย คุณใช้ Canva ฟรี คุณก็ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้ ใช้ตัวนี้ได้นะคะเห็นไหมแล้วก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ตรงที่แบบมันไม่ใช่โปรนะคะ มันก็สามารถใช้งานได้ในเชิงพาณิชย์ได้เลยนะคะ เพราะว่า Canva ฟรีก็สามารถใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดู F บ้างนะ ลองดู F บ้าง เราอยากได้คอนเซ็ปต์นี้เหมือนเดิมนะแต่เราจะไปสตาร์ทใหม่นะ แล้วก็อยากได้เป็นเนื้อเรื่องนี้เนาะ แล้วก็อยากได้เป็นแบบภาพวาดนะคะ อ่ะ ไป เรื่องนี้ตอบเรื่องเดี๋ยวเราไปดูว่าเรื่องนี้มันพูดถึงเรื่องอะไรแล้วเราไปดูนะ เขาบอกว่าพบฝูงปลาว่ายน้ำอยู่ในน้ำอ่ะ โอเค เป็นไง ฝูงปลาว่ายน้ำอยู่ในน้ำ เป็นฝูงไหม ได้นะ เป็นฝูงอยู่นะ <laughs> เป็นฝูงอยู่นะคะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเรา เฮ้ย สนุกแล้วล่ะ สนุกแล้ว มันมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยววันหลังพิมจะมาเล่นให้ฟัง ให้เล่นให้ดูนะ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ย มันภาพสวยมาก ทุกคนภาพสวยมาก เดี๋ยวดูซิ เอ้ย วันนี้ก็แค่แบบเที่ยงครึ่งเองอะ เอ้ย ไม่ใช่เที่ยงครึ่งยังไม่ถึงชั่วโมงเลย เออ ยังมีเวลานะ เดี๋ยวลองเล่นไปดูก่อน ลองเล่นไปดูก่อน อ่ะ อันนี้ก็วิธีการใช้ภาพใน AI เนาะ เออ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาพิมพ์ทำให้หมดเลยก็ได้ เออ วันนี้ทีเดียวใครกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้พิมพ์หน่อย อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคการใช้ตัว AI นะคะ ใคร ชอบตัวนี้ก็หรือว่าจะมาดูย้อนหลังก็กดแชร์ไปหน้าเพจตัวเองเนาะคุณน่าจะใช้เวลาประมาณสัก 1-2 อาทิตย์นะ ก็อาจจะลบคลิปวิดีลบไลฟ์ทิ้งนะคะ โอเคเราก็ใช้แบบเนี้ยก็ไม่แย่นะพิมคิดว่าโอเคเลยนะคะ แล้วรูปที่เราใช้ทั้งหมดอ่ะมันก็จะมาอยู่ในนี้เลยทุกคน มันก็จะมาอยู่ในนี้เลยนะคะนี่นะก็จะมาอยู่ในนี้เลยก็อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นเราก็เอา มันก็จะเต็มหน้ากระดาษไปเลย แล้วเสร็จทีเนี้ยพิมพ์อยากจะเขียนข้อความลงไปใช่ไหม พิมพ์อยากจะเขียนข้อความลงไป เพื่อที่จะ ให้ข้อความนี้แบบ เนี่ยเราก็จะใช้แบบถ้าใช้แบบ AI เนาะพิมพ์อาจจะแต่งประมาณนี้ อาจจะแต่งประมาณนี้ แล้วก็แบบเป็นสีขาว ตรงไหนดี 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 นะตรงนี้ สมมติเนาะไม่เอานี้ดีกว่าเอานี้ อันนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ สมมติว่าแต่งเพิ่มเติมออกมาสักอีกสักเล่มหนึ่งอีกสักสไตล์หนึ่งเราก็อาจจะแบบ ไปเอาตัว elephant อ่ะ elephant อยู่ไหนเอาอยู่นี่ ทำไมมันเป็น D อ่ะ เราก็อาจจะไปเอาตัวนี้มาเนี่ย ให้ได้กระดาษหนึ่งอ่ะก็ได้อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ ได้นะอ่ะประมาณนี้ แล้วก็อาจจะเอาคำว่า elephant ออกตรงนี้แล้วก็ใส่ อันนี้เข้าไปแล้วก็ ใช้ตัว AI ตัวนี้แทนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด 26 ตัวก็ได้นะอยู่ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe <laughs> แล้วก็อย่าลืมไป follow ตามช่องทางอื่นด้วยนะ เดี๋ยวพิมพ์มีอีกหลายๆตัวนะคะ จะมาแชร์แต่ว่าก็นั่นแหละก็พิมพ์ไม่สามารถที่จะ confirm ได้ว่าเวลาวันไหนเนาะแต่ว่าก็ติดตามไว้แล้วกันค่ะกดติดตามไว้เนาะอ่ะต่อไปตอนนี้เราก็ได้หนังสือมาเล่มนึงแล้วใช่ป่ะแล้วเราก็สามารถใช้ Canva ในการที่จะ create ออกมาเนาะแล้วก็เพื่อที่จะเล่าเรื่องราวตามคอนเทนต์ตามคอนเซ็ปต์ของหนังสือของเราเนาะแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้ง Canva นะคะที่เป็น Element นะคะแบบฟรีแล้วก็แบบโปรนะคะรวมไปถึงการใช้ ตัว Canva นะคะที่เป็น AI นะคะ Text to Image เนาะ Text to Image เนาะแล้วก็มันจะมีอีกตัวนึงเดี๋ยวพิมก็จะแชร์ให้ดูนะเดี๋ยว ไม่ได้ใช้หรอกแค่เข้าไปดูเฉยๆเนาะ มีหรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ยพิมพ์ใช้ AI นะคะ ในแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้รูปมาประมาณนี้ แล้วพิมพ์ใช้ใน Canva แล้วพิมพ์ก็ได้มาประมาณนี้ ซึ่งความต่างมันก็จะแบบ เนี่ยความอันนี้เป็น AI ใน Canva เนาะAI ใน Canva และนี่เป็น AI ที่อยู่ในแพลตฟอร์มอื่นนะ ซึ่งความต่างมันจะเห็นได้ชัดเจนนะคะ ความต่างจะเห็นได้ชัดเจนนะ ความละเอียดของใน Canva เนี่ย คุณจะต้องไปใช้โปรแกรมอื่นเพิ่มเติมเนาะ ถ้าใช้ในกรณี AI นะ AI Canva กับ AI Canva บางอันเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเนาะ อาจจะใช้โปรแกรมอื่นที่จะทำให้ภาพเราคมชัดมากขึ้นเนาะ ก็แต่ว่าอย่างภาพปริ้นธรรมดาพวกนี้คุณก็โอเคนะว่ามันก็ใช้ได้ไม่ได้แย่เนาะ ภาพปริ้นของ Canva ที่เป็น AI เนาะ ก็อย่างบางอันเท่านั้นแหละที่มันดูไม่คมชัดเนาะ ก็เลือกอันที่คมชัดก็ได้เพราะมันก็มีเยอะเนาะ และอันนี้ก็จะเป็น AI อีกแพลตฟอร์มหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะมาแชร์แล้วกันแบบเต็มๆนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ ตัวสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้นะคะนำไปต่อยอดขายบน Amazon นะ พิมพ์ก็มีลิขสิทธิ์ resale ให้นะคะ ก็สามารถนำไปต่อยอดนะคะ จะเปลี่ยนแปลงเนื้อหาคอนเทนต์ และก็รูปภาพ
พร้อมใช้งานนะคะ พร้อมลงอัปโหลดนะคะ ก็จะมีหน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ ก็มีการใช้ไอเดียนะคะในการใช้ตัวหนังสือ Word ต่างๆนะคะ แล้วก็จัดเรียงนะคะให้เข้ากับเนื้อหาแล้วก็เนื้อเรื่องนะคะ เพื่อให้ดูสนุกสนานนะคะ ประกอบกับรูปภาพนะคะต่างๆนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 50 หน้าด้วยกันนะคะ ก็นี่นะคะ ใครสนใจก็สามารถนะคะสั่งซื้อได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้พิมพ์ขายตัวต้นฉบับเลยนะ ก็สามารถไปเปลี่ยนแปลงทั้งเนื้อหาแล้วก็การตกแต่งได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะทำแต่ว่าไม่มีเวลานะคะ แล้วก็ต้องการได้ไฟล์ที่สมบูรณ์พร้อมขายแบบนี้นะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ใครสนใจก็พิมพ์จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ บ๊ายบาย